ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Car ช่องของคนรักรถทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถสปอร์ตซีดานระดับตำนาน ที่มีชื่อเสียงทั้งด้านสมรรถนะ ความหรูหราและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมนั่นก็คือ BMW M3 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกปรับโฉมใหม่และนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสปอร์ตซีดานที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ เพราะนอกจากจะยังคง ดี เอ็น เอ ความแรงแบบ M ไว้อย่างครบถ้วนแล้ว ยังมีการอัปเกรดระบบเทคโนโลยีการออกแบบและความสะดวกสบายภายในที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นด้วยครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ BMW M3 ปี สองพันยี่สิบหก มากับกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ kidney grille ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ BMW รุ่นใหม่ๆไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบคมกว่าเดิม พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light ทรงตัว L ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องลมขนาดใหญ่เพื่อช่วยในการระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์และระบบเบรก เส้นสายที่คมชัดตั้งแต่ฝากระโปรงจนถึงด้านข้างของตัวรถทำให้รถดูดุดันและปราดเปรียวมากขึ้น บั้นท้ายมาพร้อมกับไฟท้ายทรงเรียวยาว เสริมด้วยสปอยเลอร์เล็กๆที่ฝาท้ายและท่อไอเสียคู่แบบ Quad Exhaust ปิดท้ายด้วยล้อแม็กลายใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วด้านหน้าและ ยี่สิบ นิ้วด้านหลังเพิ่มความสปอร์ตได้อย่างลงตัวครับ ขนาดของตัวรถก็ถูกปรับเล็กน้อยให้มีมิติที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย โดยความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร และความสูงประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตร ระยะฐานล้อยาวขึ้นเพื่อช่วยเรื่องเสถียรภาพในการขับขี่ความเร็วสูง และความนุ่มนวลในทางตรงครับ ภายในห้องโดยสารของ BMW M3 สองพันยี่สิบหก นั้นมีการปรับปรุงที่ชัดเจนมากขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบ Curved Display ขนาดใหญ่ที่รวมทั้งหน้าจอเรือนไมล์และระบบ iDrive เข้าไว้ด้วยกัน โดยหน้าจอฝั่งคนขับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอควบคุมกลางขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้วรองรับการสั่งงานด้วยระบบสัมผัสและเสียง พร้อมเทคโนโลยี iDrive เวอร์ชันล่าสุดที่เชื่อมต่อกับ BMW Operating System แปดจุดห้า ซึ่งทำให้การใช้งานลื่นไหลและตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม พวงมาลัยแบบ M Sport ทรง D-Shape พร้อมปุ่ม M Mode และ Paddle Shift ที่ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถแข่ง เบาะนั่งแบบ M Carbon Bucket Seat ที่ห่อหุ้มร่างกายได้แน่นกระชับ ตกแต่งด้วยวัสดุอัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์ทั่วทั้งห้องโดยสาร ให้ทั้งความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกันครับ ระบบเสียงภายในรถก็ติดตั้งชุดเครื่องเสียงจาก Harman Kardon ที่ให้มิติเสียงแบบรอบทิศทางเต็มอารมณ์การฟังเพลงระหว่างขับขี่ และแน่นอนครับ BMW M3 ยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยมีระบบช่วยเหลือการขับขี่มาครบถ้วนทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบเตือนรถในจุดบอดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติด้วย สำหรับหัวใจหลักของ BMW M3 สองพันยี่สิบหก รุ่นที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนั้น จะใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ หก สูบแถวเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ที ดับเบิลยู Twin Power Turbo ให้พละกำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ M Steptronic พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ที่สามารถปรับการกระจายกำลังไปยังล้อหน้าและล้อหลังได้อย่างชาญฉลาดทำให้สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าเป็นรถซีดานที่แรงไม่แพ้ซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว ช่วงล่างของ เอ็ม สาม สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการปรับเซตใหม่โดยใช้ระบบ Adaptive M Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนของโช้คอัพได้ตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือ Sport Plus รวมถึงมีระบบ M Differential ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและควบคุมรถในโค้งได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ระบบเบรกแบบ M Compound Brake ให้การตอบสนองที่แม่นยำและทนทานต่อความร้อนสูง รองรับการใช้งานในสนามแข่งหรือการขับขี่แบบสปอร์ตเต็มพิกัด BMW M สาม สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น M Mode Road Sport หรือ Track ที่จะเปลี่ยนการตอบสนองของคันเร่ง ระบบเกียร์ระบบช่วงล่างพวงมาลัย และการกระจายแรงขับเคลื่อนให้เหมาะกับสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับขี่ในแต่ละสถานการณ์ครับ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าการขับขี่แบบเฉพาะตัวผ่านระบบ M Setup ที่ให้ผู้ขับสามารถจูนรถให้ตรงกับสไตล์การขับขี่ของตนเองได้แบบละเอียดอีกด้วยครับ ในส่วนของราคาจำหน่าย BMW M สาม ปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดจุดหก ล้านบาท สำหรับรุ่น เอ็ม สาม Competition X-Drive ซึ่งเป็นรุ่นนำเข้าทั้งคันจากเยอรมนี โดยราคาอาจปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตามอุปกรณ์เสริมและแพ็กเกจต่างๆ ที่ผู้ซื้อสามารถเลือกติดตั้งเพิ่มเติมได้ เช่นชุดแต่ง M Performance เบรกคาร์บอนเซรามิก หรือเบาะนั่งแบบฟูลคาร์บอนที่จะช่วยเพิ่มความโดดเด่นและสมรรถนะให้กับตัวรถได้มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดสปอร์ตซีดาน เช่น Mercedes เอ เอ็ม จี ซี หกสิบสาม หรือ Audi ห้า Rupee Sportback แล้ว BMW M สาม ยังคงมีจุดเด่นที่เรื่องของความสมดุลในการขับขี่ ระบบช่วงล่างที่แน่นหนึบแต่ยังคงความนุ่มนวลได้ดี การควบคุมที่เฉียบคมน้ำหนักพวงมาลัยที่แม่นยำและเสียงเครื่องยนต์ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ BMW ไว้อย่างเต็มเปี่ยมครับ อีกหนึ่งความพิเศษที่ BMW ตั้งใจมอบให้ลูกค้าในประเทศไทยก็คือการบริการหลังการขายผ่านโปรแกรม บี เอส ไอ หรือ BMW Service Inclusive ที่ครอบคลุมทั้งค่าแรงค่าบำรุงรักษา และการรับประกันนานสูงสุดถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรทำให้เจ้าของรถสามารถมั่นใจได้ว่าการเป็นเจ้าของ เอ็ม สาม จะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถสปอร์ตที่ขับสนุก ได้ feeling แบบรถแข่งแต่ยังต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน BMW M สาม สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ มันไม่ได้เป็นเพียงรถสปอร์ตแต่เป็นสัญลักษณ์ของสมรรถนะและความหรูหราที่ลงตัวในคันเดียว ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง The Car เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเต็มรูปแบบและเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจอื่นๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีขอรับ